เลยกลม ปีเลย โอ้ย ปีบ้านเนี่ยนี่หน่อยนี่
โอ้สรอยจะนับเหรอ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ รถเกี่ยวครับผม ติดหล่ม เจอคันนาเก่าครับ ตอนนี้ก็ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กำลังใส่ถุงปุ๋ย ใส่ไม้
ดันไม่เซ็กดันมันไม่เซ็ก
มาลุ้นกันว่า
เอา ระบูดนี่
สิขึ้นบ่สิขึ้นบ่ ก็ ช่วงนี้ก็จม ทุกคันครับ อ๋อเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ท่านเลี้ยงชื่อท่าน
อ๋อล้างขาก่อน <laughs> ล้างแขนล้างขาก่อน น่าจะขึ้นแล้วครับ
โอเคท่าน
ขึ้นวินครั้งหนึ่งแล้วไม้มันหักครับผม นี่ครับสภาพ น้ำออกแล้ว คันนี้ก็5 ตันนะครับ ไม่ถึง5 ตันหรอก เจ้าของรถประมาณ4 ตันปลายๆ เดี๋ยวปีหน้า แกจะสร้างช่วงล่างใหม่นะ แกจะสร้าง เหมือนสามเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้แหละ เพราะว่ารถมันต่ำนะครับ มันติดง่าย แกบอกว่าอย่างนั้น เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวรอติดตามครับ นี่ครับพนักงานขุด
เดี๋ยวก็เดิมมาไทยเซานี่กายก็เดิมนะครับ อบตรุงมาลังเป็นบึบ
อีโดงมาดมตีเลย
โอ้ตึกเก่งเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
โอ้บิดไอ้จับพอดีเป็นงี้ในไป
เย็ดเย็ด
เอาดันดัน
กลัวน้ำเข้าหัว
เต็มดิมันเต็ม
ตัวมือมาข้างเพราะว่าชื่อว่าดัง
โอเค
เดี๋ยวอ๋อเคยแต่ทองกี เคยทองกีกันเลย ไม่ก็เริ่มดังปรึง
เอาเลยบอส ถอยเด้อถอยเด้อ
นี่ครับ โอ้โห
เลี้ยวเลี้ยว
โอ้ เย่เลย
อีรถปะเนี่ย
<laughs>
เราจุดกระบะเราได้ดูกันไกล
โอ้ง่ายๆครับ
มันเกิดตรุ่งเฉยๆบอกว่ามันเลย
បាទ
โอ้กินขนมกินเงี้ยแล้ว โอ้ตู้โอ้ตู้อยู่เฉยจังเลย สกัดตี เก็บไว้น้อง
ง่ายๆครับ นี่ เครื่อง185
อ้าว
ไม้ลากช้าง
ออกเด้อออกเด้อ
ช้างลากไม้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs>
จูเทพน้องเด้อสิเนี่ย กับจูเทพน้อง
นี่ครับ มอเตอร์มันอยู่ต่ำนะครับ ก็ติดง่ายหน่อยครับ
แต่ยายเคยคุดพุ่มมัน
โมปูน
เปิดเลย
ช่วงล่างโม่ ช่วงล่างโม่ปูน มันต่ำนะครับ เดี๋ยวปีหน้า จะจัดแบบสามเหลี่ยมเลย จะยกให้สูงกว่านี้ครับ ช่วงล่าง สั้นนะครับมันก็ แค่ว่าลมมันจะ รถมันไม่นิ่งครับ เครื่องใหญ่ครับ185เทอร์โบ เดี๋ยวมาดู หลุมพรางก่อน นี่ครับ ขุดหลุมไว้แล้ว ปีหน้านี่ ใครจะเผลอมาตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ หมดยูคาไป2ท่อนครับ โน่นอีกท่อนหนึ่งอยู่โน่น ตรงนี้เป็น แปลงที่โละอ้อยนะครับ2 ปีแล้ว โน่นต้นอ้อยยังมาอยู่เลยนะ ข้าวปีนี้ก็ราคาไม่ดีครับ ได้ประมาณ9 บาท 6 บาทก็ยังมีเลยครับตอนนี้ ข้าวเปียกครับข้าวเปียก คันนี้นี่ สุดยอดครับ คันเล็กครับถ้าคันใหญ่นี่โอ้โหหนักอยู่เหมือนกันครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขออำลาเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คุณทุกคอมเมนต์เลยครับโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ